ขึ้นมานะครับเป็นโรงบุญที่จะช่วยเหลือทั้งทหารแล้วก็ผู้ประสบภัยนะครับก็คือชาวบ้านที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนของตัวเองมาอยู่ศูนย์อพยพชั่วคราวโรงบุญแห่งนี้เกิดขึ้นมาหลังจากเหตุปะทะกันในช่วงบ่ายของวันที่ 4 กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้นะครับก็นับร่วงเข้ามา 4 วันแล้วนะครับที่เกิดโรงบุญเพื่อจะช่วยเหลือทหารแล้วก็ทางผู้ประสบภัยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
โอ้ผมดีใจครับอยากให้มีหลายๆอย่างนี้นะครับ
วัตถุดิบต่างๆนะครับข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเนี่ยที่มาที่ไปมาอย่างไง
เราได้จากอันดับแรกนะครับพวกเรารวมตัวกัน ในกลุ่มของพ่อค้า แล้วก็พันธมิตร พี่น้องประชาชนที่เขายังไม่อพยพหนีจากบ้านเรือนเขาคือต้องเข้าใจนะครับว่ามีประชาชนจำนวนมากซะทีเดียวที่อพยพหนีจากบ้านเรือนเพราะกลัวภัยสงครามบางทีเราก็มองว่าเขาตกใจตื่นกลัวมากเกินไปไหมแต่มันไม่มีหน่วยไหนที่ออกมาให้ข้อมูลข่าวสารและยืนยันได้ว่าณจุดที่เรายืนอยู่ขนาดนี้มันปลอดภัยเพราะมีข่าวลือว่ากระสุนตกมาถึงตรงนี้แล้ว และห่างจากตรงนี้50 เมตร100 เมตรเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเราเป็นประชาชนที่ไม่หนี เราไม่หนีจากพื้นที่ประเทศไทยไม่หนีจากบ้านเราแต่เราจะปักหลัก ปักหลักผลิตอาหารตั้งโรงครัวช่วยเหลือทหาร
อ๋อ
และผู้ประสบภัย
ครับ
ทำให้เกิดโรงครัวตรงนี้ครับ
คนที่มานี่เป็นคนในเขตอำเภอกันทรลักษ์ด้วยรอบนอกด้วยหรือยังไงทุกคนที่มา
คนที่มานะครับหลักๆก็คือผู้ประกอบการค้าปลีกในท้องถิ่นนะครับซึ่งร้านค้ามันปิดนะครับเราก็ระดมกันกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่ต้านค้าปลีกต่างชาตินะครับที่เรารวมกลุ่มกันในนามกลุ่มรักบ้านเกิด
ครับ
รักบ้านเกิดกันทรลักษณ์แล้วก็มีพี่น้องพันธมิตร
ครับ
ที่เป็นทั้งพันธมิตรหน้าจอไม่เคยออกมาแสดงตัววันนี้ได้ออกมาแสดงตัวณโรงบุญแห่งนี้ครับและก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันก็มีพี่น้องที่ผ่านไปมาเห็นกิจกรรมของเราดูคึกคืนสนุกสนานแล้วก็เห็นทหารวิ่งเข้าวิ่งเข้านะครับ
อืม
วิ่งเข้ารับอย่างเมื่อวานนี้ก็19 เที่ยว
อ๋อ
ครับ19 เที่ยวข้าวก็ประมาณ 5,000 ห่อ
อันนี้จะเป็นข้าวอาหารสำเร็จรูป
น้ำ อาหารที่เราทำห่อสำเร็จเพราะเราประสานกับทาง
อ๋อ
ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงที่คุมกำลังอยู่ชายแดนครับว่า
ครับ
สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออาหารที่รับประทานได้ไวครับสะดวกในการขนส่ง
อืม ครับ
เราก็เลยมานึ่งข้าวเหนียวครับ
อืม
ทอดกุนเชียงทอดเนื้อ
ครับ
แล้วก็เจียวไข่แล้วก็มีน้ำพริกน้ำจิ้มใส่เข้าไป
ครับ อืม ครับ
ส่วนที่เป็นกาแฟปลากระป๋องแล้วก็น้ำดื่ม เหล่านี้นะครับวันหนึ่งอย่างน้ำดื่มแจกไป2 รถ 6 ล้อครับต่อวันครับ
อันนี้วัตถุดิบก็ยังทยอยไหลมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ มีส่วนหนึ่งที่ประสานมาจากทาง FMTV แล้วก็ ASTV ที่ทางลุงจำลองได้ประชาสัมพันธ์ในสื่อของโทรทัศน์
ครับ
ขณะเดียวกันภาคประชาชนที่เราคิดไม่ถึง ในพื้นที่ตรงนี้และพื้นที่ใกล้เคียงได้ทราบข่าว
ครับ ครับ
ทยอยมาบริจาคครับอย่างเมื่อสักครู่ครับมีข้าวสารมา1 กระสอบครับ
ครับ
จากประชาชนแล้วเมื่อวานนี้มีประชาชนที่เป็นชาวไร่นะครับชาวไร่ที่ทำไร่มันปลูกข้าวธรรมดานะครับดูแล้วไม่มีอะไรเลยนำเงินรวมกันมาบริจาค 10,000 ครับเป็นน่าชื่นชมมากครับ
อ๋อ อ๋อแล้ว
เป็นกิจกรรมที่ดีครับ
ทุกคนที่มานี่มาแบบอาสาสมัคร
ทุกคนมาอาสาสมัครว่าเราจะไม่หนีจากพื้นที่ของเราแต่เราจะผลิตอาหารเสริมกำลังทหารเพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจ
เปิดทำกิจกรรมกันตั้งแต่เช้าจนถึงกี่โมงกี่ทุ่มมั้งกี่ทุ่ม
ตั้งแต่ตี 5ถึง2 ทุ่มครับ
อ๋อ2 ทุ่มก็คือทหารเนี่ยก็จะมารับเอง
ครับ ทหารจะมารับเป็นระยะระยะครับพอแรกๆเนี่ยเราได้
อ๋อ
รู้ว่าทหารอยู่จุดไหนมั่งกลุ่มไหนมั่ง
ครับ
ก็จะมีการให้เบอร์โทรศัพท์กันไว้แล้วก็มาสั่งจองให้ครับอย่างตอนนี้ บางฐานเนี่ยก็แจ้งมาว่าต้องการข้าวห่อ990 ห่อ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่น้องเราก็ช่วยกัน
ครับ
เห็นความขยันและความตั้งใจเสียสละ
อื
แม่นประเด็นนี่นะครับว่าเราจะอยู่เพื่อให้ขวัญและกำลังใจทหารตอนนี้วิ่งมาอีกแล้วครับทหารจอดรออยู่
ม แล้วจะอยู่จะทำกิจกรรมนี้ไป
2 คันแล้วครับ
กี่วันหรือว่าดูสถานการณ์ยังไงฮะ
ก็ดูสถานการณ์ประกอบด้วยครับแล้วก็พี่น้องเราก็บอกว่าถ้ายังมีความอ่อนไหวอยู่ในขณะนี้เราจะให้กำลังใจทหารไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะดูว่าเรายังมีกำลังทำไหมกำลังทุนทรัพย์มีไหมแล้วพี่น้องเราร่วมบริจาคไหม โดยส่วนตัวพวกเราทุกคนนี่บริจาคมาเบื้องต้นแล้วครับ
แล้วก็ออกแรงด้วย
ออกแรงด้วยครับ
ออกแรงด้วยออกทรัพย์ด้วย
ครับ
ครับครับสาธุครับ วันเลยไหมครับ
ครับ
มาทุกวันเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนฮะ
บ้านอยู่ในตลาดกันทรลักษ์ครับ
อ๋อในตลาดกันทรลักษ์
ครับผม อยู่ในตลาดกันทรลักษ์ครับ
อันนี้คือเอาแรงงานมาช่วย
ครับผมครับ ช่วยเงินด้วยช่วยแรงด้วย
อ๋อครับ
ทั้งเงินทั้งแรงไปด้วยกัน
ครับจะอยู่ช่วยอย่างนี้ไปยังไงฮะดูสถานการณ์หรือว่า
ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
ครับ
ลดต้นทุนลดต้นทุน
อันนี้คือเป็นแม่เป็นพ่อครัวมาก่อนอยู่หรือเปล่าฮะเนี่ย
อยู่หาดใหญ่ครับ
อ๋ออยู่หาดใหญ่เป็นพ่อครัวด้วย
ครับผม มาได้แฟนอยู่นี่ก็เลยมาอยู่นี่ฮะ
อ๋อได้แฟนอยู่ที่นี่
ครับ
เป็นเขยกันทรลักษ์
ครับผม
อ๋อครับครับครับ
เป็นคนเล่าเป็นคนเล่า
ได้พักบ้างไหมครับนี่
ยังก็กลับไปนอนสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาอีกนะครับ ครับครับ
วันหนึ่งนี่ทำอาหารทั้งวันเลยฮะ
ทั้งวันทั้งวัน
ตั้งแต่เช้า
พี่ดิ๊กไปเอากระเทียมกับพริกมาหน่อยลูกไป
ได้มามีส่วนร่วมทำกิจกรรมตรงนี้โดยใจในรู้สึกไงฮะ
ครับโอ้สบายใจครับสบายใจ
ไม่เหนื่อยเลยฮะ
ไม่เหนื่อยฮะเหนื่อยแต่ไม่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อย
ช่วยนึ่งข้าวเหนียวทุกวันเลยฮะ
ค่ะ
พอประมาณได้ไหมในวันหนึ่งกี่หวดเนี่ยกี่อัน
ประมาณไม่ได้ค่ะ
แต่ทำไปตลอดเลย
ค่ะทำตลอด
นึ่งทั้งวัน
นึ่งทั้งวัน หุง
ครับ ไอหวดหนึ่งเนี่ยประมาณกี่นาทีถึงจะเสร็จฮะ
15 นาทีมั้งค่ะประมาณ 15 นาที
15 นาทีแต่เราต้องแช่ข้าวเหนียวก่อน
แช่ข้าวเหนียวก่อน
เหนื่อยไหมฮะเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะสนุก
สนุก <laughs> ที่บ้านอยู่ไหนฮะ
อยู่กันทะลักนี่แหละค่ะ
อยู่กันทะลักอ๋อครับมาร่วมกิจกรรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เพิ่งมาวันนี้อ่ะ
มาวันนี้
<laughs>
ทำไมถึงมาล่ะครับ
ก็อยากช่วย
ครับครับ เห็นพี่น้องชาวบ้านชายแดนเดือดร้อนรู้สึกยังไงฮะ
ก็สงสารเขาอ่ะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย ไม่อยากให้มีสงคราม
ครับ
ไม่ได้ ได้หลับแผนก
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมสนับสนุนนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยแล้วก็ในส่วนของทหารด้วยนะครับซึ่งเป็นกำลังหลักแล้วก็ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องดินแดน บนผืนแผ่นดินไทยตรงนี้นะครับก็ถือว่า ภาพที่เห็นข้างหลังเนี่ยหลายคนก็มาด้วยอาสาด้วยจิตใจนะครับแล้วก็ต้องลงทุนด้วยแล้วก็เอาแรงลงมาด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างโรงบุญตรงนี้เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องทางทหารด้วยแล้วก็ทางประชาชนชาวบ้านด้วยก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับท่านสามารถจะติดต่อประสานงานนะครับหรือว่าจะนำข้าวของนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยมาเสริมให้กับโรงบุญตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงหน้าร้านน้ำฟ้านะครับใกล้ๆกับศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์หาไม่ยากนะครับถนนเส้นข้างหน้านี่ก็คือถนนที่จะมุ่งไปสู่เขาพระวิหารนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ผมและทีมงาน FMTV ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มันเย็นมาจังหน่อย
ไหลกันมาคนละทิศ ไหลกันมาคนละทาง เชื่อมโยงจิตวิญญาณ ประสานคุณงามความดีเป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิตนั้นผูกพันเสรี อย่าให้ใครผู้ใดมาย่ำยี เมืองไทยต้องมีคนดีกลองเมือง ความตายอยู่ที่ปลายจมูกอยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้องตาย ก่อนจะตายยังไม่สายทำความดี ชีวิตนี้เพื่อมวลประชา